โอ้โห บรรยากาศเช้านี้ฮะ เห็นไหม ใบไม้สวยงามมากๆฮะ ใบใหญ่ด้วย นะ อันนี้คือใบเฟิร์นนะฮะ เป็นเฟิร์นกระแตไต่ไม้นะน้าเล็กปลูกเลี้ยงไว้กับ เนี่ยเกาะกับต้นตะแบกเนี่ย ใบสวยงามมากๆเลย ดู ธรรมชาติถ้าเรารู้จักจริงๆเนี่ยมันจะสวยแบบนี้แหละ
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับ เช้าวันอังคารนะ เย็นสบายอีกแล้วฮะตื่นเช้ามาเหมือนฝนจะตกอีกแล้ว ลมพัดเย็น สดชื่นเลย แต่ว่าหลายที่ก็ได้ข่าวว่า พายุเข้าเหมือนกันนะ เป็นพายุฤดูร้อนถือว่ารุนแรงนะ ก็ยังไงก็ ดูแลสุขภาพกันด้วยป้องกันกันด้วยดูแลความปลอดภัยกันด้วยนะ เพราะว่า พายุ ลูกเห็บเนี่ยโอ้โห รุนแรงฮะรุนแรง นะเหมือนที่ ภาพข่าวที่เชียงใหม่นะโอ้โหลงกันแบบ รุนแรงจริงๆฮะ รถยนต์ก็คงเสียหายกันนะขอนแก่นก็ได้ข่าวว่าโดนเยอะเหมือนกันนะ ไม้ล้มกันทับรถโอ้โห เห็นแล้วน่าสงสารฮะ เช้านี้ น้าเล็กพามาชม เฟิร์นสวยๆ ถ้าเรารู้จักเลี้ยงรู้จัก เฟิร์นชนิดนี้เนี่ย น่าสนใจน่าเลี้ยงน่าปลูก เนี่ยถ้าไปปลูกตาม รีสอร์ทหรือ ตาม สถานที่ท่องเที่ยวเนี่ยโอ้ สุดยอดเลยฮะ นี่แหละ เฟิร์นกระแตไต่ไม้ ใบเขาใหญ่ด้วยนะเนี่ย น้าเล็กได้มาจาก ที่บ้านนะ สุรินทร์เอามานานแล้วแบบ เป็น สิบปีแล้วฮะนะ น้าเล็กก็แบ่งไปปลูกตามสวนป่าของโรงพยาบาลเนี่ยแหละ ปลูกไว้สักกอใหญ่ละ แล้วก็หักเอา ส่วนหนึ่งเป็นแง่งนะฮะ เอามา ปลูก ในสวนป่าของ หลังแฟลตเนี่ย ปีนี้ก็ ถือว่าเบ่งบานเต็มที่นะสวยงาม เนี่ย ปลูกไว้กับลูกมะพร้าวเนี่ยแหละใส่กับลูกมะพร้าว จะเห็นว่าใบเก่าของเขาเนี่ยมัน เห็นไหม เนี่ยเวลาเราไปเจอในป่าเราจะเห็นใบแห้งๆอย่างเงี้ย ไม่ใช่เขาตายนะฮะนะ เป็นช่วงฤดูแล้งที่เขาต้อง เรียกว่า เหมือนกับ ทิ้งใบอ่ะเหมือนกับตายอ่ะแต่ว่า ใน ลำต้นของเขาเนี่ยในเง่าของเขาเนี่ย ยังเขียวชอุ่มอยู่ เขารอฮะรอเนี่ย รอเวลาที่ ฝนตกนะเนี่ยโดนฝนเข้ามาเนี่ยโอ้โหเนี่ยใบสวยจริงๆ เนี่ย ถ้าคิดเป็นราคาเงินนะตัวเนี้ยหลักพันนะนะเงานี้หลักพัน เนี่ยนั่นเลยก็ เตรียมไว้อีกหนึ่งเง่าเนี่ยแยกหนึ่งเง่า เนี่ยใส่ มะพร้าวลูกมะพร้าวเลยเดี๋ยวเขาก็จะ งอกในนี้แหละ มีรากมีไรชัยลงไปกิน ในลูกมะพร้าวนะเราก็สามารถที่จะ ย้ายไปปลูก ตามที่เราต้องการได้ นี่แหละความสวยงามของเฟิร์นในธรรมชาติฮะ ใบสวยจริงๆฮะยาวเป็นเม็ดเลยนะ กำลังเริ่มแตกหลายใบแล้วนะ นี่ เพราะสวนนี้นะเล็กจัดเป็นแบบเหมือนสวนป่า คือความที่เป็นคนรักธรรมชาตินะรักป่าก็เลย มา สร้างป่าใน บ้านที่เราอยู่นะ นี่แหละคนเรารักอะไรก็ต้องทำแบบ ใจที่เรารักแหละมันก็จะมีความสุขกับที่เราได้สัมผัสได้อยู่นะฮะ น้าเล็กเคย พูดหลายครั้งครับ คนเราอย่าเอาความสุขไปผูกกับคนอื่นนะ เพราะว่ามันไม่มีอะไรแน่นอนนะ อย่าไป รอคำชื่นชมจากคนอื่นอย่าไปรอคำสรรเสริญเยินยอจากคนอื่น อย่าไป รอคนอื่นบอกว่าเราเป็นคนเก่งเราเป็นคนดีนะ เรารู้ตัวเองว่าเราเป็นอะไร เรารู้ว่าเราต้องการอะไร ความสุขที่แท้จริงของเราคืออะไร มันอยู่ที่ตัวเรา อย่าไปรอคนอื่นบอกว่า เราเป็นคนเก่งเราเป็นคนดีอุ้ยเราอย่างนั้นอย่างนี้ เขาไม่ได้จริงใจกับเราหรอกหรือว่าเขาไม่ได้รู้ กับเราหรอกว่าเราเป็นยังไง ตัวเราเท่านั้นที่รู้ว่า ตัวเราเป็นยังไงต้องการอะไรมีความสุขกับอะไร นะ นะ ง่ายๆให้มองตัวเองนะ อย่าเอาความสุขไปผูกกับคนอื่น คำสรรเสริญเยินยอจากคนอื่นมันก็ เป็นแค่ลมปากนะ มันไม่ได้จีรังยั่งยืนนะ น้าเล็กถึง มีความสุขกับ ตัวเองนะมีความสุขกับสิ่งที่ ตัวเองชอบสิ่งที่ตัวเองรัก เช้ามาก็ กาแฟสักแก้วจิบแล้วก็ได้ ทำในสิ่งตัวเองชอบ มา จิบกาแฟในธรรมชาติชมธรรมชาติ เช้าเช้าเนี่ยบรรยากาศริมคลองเนี่ยเห็นไหม ลมเย็นๆพัดมาจากคลองเนี่ยมัน ทำให้ใจเราสบาย น้ำในคลองก็ใสดีนะโอ้โหมีเต่ามาด้วยนะ มีตัวเต่ามีตัวเหี้ยมีเสียงจากธรรมชาตินะนี่แหละ สิ่งที่เราสัมผัสได้แล้วมันมีความสุข อ่ะครับผมสำหรับเช้านี้นะน้าเล็กก็พามาจิบกาแฟ ชมธรรมชาติกันชมต้นเฟิร์น แล้วก็ บ่นอะไรก็ไม่รู้ให้ฟังนะแต่ว่าเราทำแล้วมีความสุข ครับผม ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ